สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับพิมพ์และผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการการันตีคุณภาพในสาขาครีมกันแดดคุณภาพยอดเยี่ยมจากรางวัลแพรว Iconic Beauty สองพันสิบห้า นะคะเป็นผลิตภัณฑ์กันแดดนะคะที่ผลิตมาจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยแพทย์และเภสัชกรเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในเรื่องความปลอดภัยไม่มีสารเคมีตกค้างนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์กันแดดแบบ physical นะคะหรือเรียกว่ากายภาพนั่นเองนะคะโดยที่เมื่อทาไปแล้วไม่ต้องรอ สามสิบ นาทีนะคะทาปุ๊บปกป้องผิวเราได้ปั๊บเลยนะคะจากรังสี ยู วี ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี เลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คืออะไรค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์กันแดดที่ได้รับรางวัลการันตีดังกล่าวนะคะคือแบรนด์ Dr. Somchai นี่เองค่ะเป็นแบรนด์ที่ใช้กันมาตั้งแต่ยุคคุณแม่ของพิมพ์จนถึงยุคของพิมพ์ทุกวันนี้นะคะเรียกว่าไม่ดีจริงนะคะอยู่ไม่นานแบบนี้สำหรับผลิตภัณฑ์กันแดดตัวนี้เนี่ยนะคะมีสองสีด้วยกันนะคะคือกล่องสีส้มแล้วก็กล่องสีแดงนะคะโดยคุณสมบัติทั่วไปเนี่ยเหมือนกันหมดนะคะต่างกันที่สีของเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะโดยที่กล่องสีส้มเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะส่วนที่เป็นกล่องสีแดงนะคะผลิตภัณฑ์จะเป็นสีเนื้อหรือสีเบจค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้นะคะมีนวัตกรรมใหม่เพิ่มประสิทธิภาพในการกันแดดนะคะด้วยการใช้แร่ธรรมชาติไฮดรอกซีอะพาไทต์นะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้อย่างดีเยี่ยมและช่วยปรับสภาพสีผิวให้แลดูขาวใสเป็นธรรมชาติค่ะนอกจากนั้นยังมีสารสกัดจากมัลเบอรี่นะคะที่จะช่วยปรับสภาพผิวให้ดูขาวเนียนกระจ่างใสลดความหมองคล้ำบนใบหน้ารวมทั้งฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆเนี่ยให้ดูจางลงนะคะแล้วทั้งสองสีนะคะไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีแดงล้วนเป็นสูตร oil free ทั้งคู่นะคะดังนั้นจึงลดโอกาสการเกิดการอุดตันได้ค่ะสำหรับการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะพิมจะแบ่งใบหน้าออกเป็นข้างซ้ายและข้างขวานะคะโดยที่ใบหน้าข้างขวาเนี่ยนะคะพิมจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกล่องสีส้มที่มีเนื้อกันแดดเป็นสีขาวส่วนใบหน้าข้างซ้ายจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกล่องสีแดงที่มีเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะเป็นสีเบจนะคะหรือสีเนื้อนั่นเองค่ะโดยที่จะใช้ในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะแต่จากที่คุณเห็นจะสังเกตได้เลยว่าปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับการใช้ Physical Sunscreen นะคะในการใช้เนี่ยนะคะก็เพียงเกลี่ยแล้วก็กดๆนะคะให้ทั่วทั้งใบหน้าแล้วก็ใบหูนะคะจะได้ปกป้องผิวเราได้อย่างเต็มที่นะคะจากนั้นเนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าความสามารถในการกระจายตัวนะคะแล้วก็ความสามารถในการปกปิดของเขาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ หลังจากที่ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเขาก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าไม่วอกนะคะคือตอนที่ลงครั้งแรกเนี่ยประเภทที่เป็น physical sunscreen เนี่ยคุณจะสังเกตเลยว่ามันจะดูแบบเหมือนเยอะนะคะดูเหมือนหนาแต่เมื่อเขาเริ่มเซ็ตตัวแล้วเนี่ยนะคะจะดูไม่วอกนะคะแล้วก็ทั้งสองตัวนี้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าแน่นอนถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เป็นสีเนื้อนะคะใบหน้าฝั่งซ้ายของพิมเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเขาให้ความปกปิดได้ดีนะคะเพราะว่าเขามีส่วนผสมของคอนซีลเลอร์ลงไปด้วยนะคะทำให้เป็น base ในการแต่งหน้าได้ดีสำหรับคุณคุณที่แบบต้องการการปกปิดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ต้องการการปกปิดอะไรมากมายนะคะหรือในวันปกติธรรมดาที่ไม่ต้องการอะไรที่แบบมันดูเยอะนะคะแนะนำว่าตัวสีขาวนะคะก็เพียงพอแล้วแล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวพิมจะไปแต่งหน้านะคะโดยที่ ไม่ได้ลบกันแดดนี้ออกนะคะ คือข้างหนึ่งจะเป็นสีขาวข้างหนึ่งเป็นสีเนื้ออย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแต่งมาให้ดูนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นกันแดดสีเนื้อหรือสีขาวนะคะ ก็สามารถแต่งหน้าออกมาได้สวยเนียนเท่ากันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ได้เห็นพิมพ์ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดทั้งสองสีของดรสมชายกันไปแล้วนะคะ แล้วประทับใจอยากจะลองหามาใช้บ้างนะคะ พิมจะบอกว่าอย่ารอช้าค่ะ เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ดีของคนไทยในปีนี้เลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ